เช็คพอยต์ สิบ สถานที่เวียดนามกลางที่ต้องไปสัมผัสไม่ว่าจะเป็นจุดที่หนึ่งค่ะ เมืองเก่าฮอยอัน จุดที่สองค่ะ สะพานญี่ปุ่น จุดที่สามค่ะ พระราชวังเว้ จุดที่สี่ค่ะ เจดีย์เทียนมู่ จุดที่ห้าค่ะ เมืองเว้ จุดที่หกค่ะสะพานมือยักษ์ จุดที่เจ็ดค่ะ วัดลินอึง จุดที่แปดค่ะ สะพานมังกร จุดที่เก้าค่ะ ภูเขาไฮเวินนะคะ จุดที่สิบค่ะ เรือกระด้งนะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวแม่อังเล่าให้ฟังเนาะว่าแต่ละจุดสำคัญนะคะ ที่คนไทยหรือชาวต่างชาตินิยมไปเช็คอินที่เวียดนามกลาง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะได้ยินเสียงแม่อังชัดไหมนะขออนุญาตใส่ไมค์อีกครั้งหนึ่งเนาะอีกข้างหนึ่ง นะแม่อังไลฟ์สดผ่านสองช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องพี่ต๊อกต๊อกนะคะ ช่องพี่ต๊อกต๊อกหรือช่องพี่สีฟ้านะคะไลฟ์สองช่องทางนะคะ ทุกคนจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจให้แม่อังหน่อยได้ไหมคะฝากกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจเป็นกำลังใจแม่อังหน่อยนะคะ กับสิบ point สิบ point สิบ point สิบ ยุทธยุทธศาสตร์สิบจุดเช็คอินเนาะสิบจุดเช็คอินนะคะ ที่ดานังค่ะเวียดนามกลาง วันนี้แม่อังก็ใส่ชุดประจำชาตินะ ชุดเอาใหญ่ค่ะทุกคนจ๋าอ่าเมื่อวานเนาะเมื่อวานใส่สีดำวันนี้ใส่สีเหลืองนะ ก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ สีเจ็บๆ สีแสบๆ แสบสันทั้งนั้นเลยเนาะเป็นอะไรที่แม่งเชื่อว่า